สวัสดีค่ะ วันนี้ยายอ้อยจะพามาทำขนมไข่กันค่ะ พิมพ์ขนมนะคะ ที่เราซื้อมาใหม่นี่เราก็จะล้างให้สะอาดนะคะ ใช้น้ำยาล้างจานเลยค่ะ ใช้ฟองน้ำถูก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ฟองน้ำถู ถูให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะเปลี่ยนมาใช้ ฝอยเหล็กเนี่ยค่ะ ฝอยสแตนเลสขัด ขัดให้สะอาดเลยนะคะ เมื่อขัดสะอาดดีแล้วเราก็ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ให้น้ำยาหมดเลยนะคะ เราก็นำไปตั้งไฟ เมื่อร้อนแล้วเช็คความร้อนค่ะ เมื่อร้อนแล้วนะคะ ยายก็จะใช้น้ำมันถั่วเหลืองใส่ให้เต็มพิมพ์ขนมเลยค่ะ หลุมขนมเนี่ยนะคะ ยายก็จะเปิดไฟอ่อนๆ ตั้งทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง อย่าให้น้ำมันไหม้นะคะ ถ้าร้อนจัดแล้วเราจะปิดไฟก็ได้ค่ะ แต่ทิ้งไว้ให้ครบครึ่งชั่วโมงค่ะ มาทำแป้งกันเลยนะคะ ยายจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ สามร้อย กรัมค่ะ สำหรับทำเค้กนะคะ จะมีรูปเค้กแบบนี้นะคะ ยายใช้ตาพัดโบกค่ะ แล้วเราก็จะร่อน ร่อนแป้ง ร่อนเสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ เนี่ยนะคะ ยายก็จะพักไว้ก่อน เสร็จแล้วก็จะใช้ไข่เป็ดนะคะ ยายใช้ไข่เป็ด อันนี้ยายก็จะชั่งให้ดูนะคะ เผื่อใครได้ไข่เป็ดฟองเล็กมา ยายก็จะใช้ทั้งไข่แดงไข่ขาว ห้าร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ถ้านับเป็นฟองของยายนี่ก็จะสิบฟองพอดีค่ะ เพราะว่าไข่เป็ดที่ยายใช้ฟองใหญ่มาก เผื่อใครได้ฟองเล็กนะคะ ก็ให้ชั่งเอาค่ะ ห้าร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็ตีไข่เป็ดให้ขึ้นฟองเลยนะคะ ค่อยๆดูไปนะคะ คลิปนี้ยายจะทำให้ดูอย่างละเอียดนะคะ เมื่อตีขึ้นฟองแบบนี้แล้วก็ใช้น้ำตาลทรายขาวเม็ดเล็กๆนะคะ ไม่ใช้เม็ดใหญ่นะ เพราะว่าน้ำตาลจะละลายยาก ใช้น้ำตาลทรายขาว สามร้อยแปดสิบ กรัม ค่อยๆทยอยใส่ค่ะ การตีไข่กับน้ำตาลให้ขึ้นฟู นี่เลยนะคะ ทำแบบนี้เลย สูตรที่ยายใช้ ยายจะใช้ไข่เป็ดนะคะ แล้วก็ชั่งให้ดูแล้ว เผื่อใครได้ฟองเล็กมา ถ้าไข่น้อยไปขนมจะไม่ขึ้นฟูนะคะ ขนมไข่โบราณค่ะ ไม่ใส่สารเสริมใดๆทั้งสิ้น ไม่ใส่แม้กระทั่งมะนาวนะคะ จะขึ้นฟูด้วยไข่เป็ดค่ะ เนี่ยนะคะ ไข่เป็ดต้อง ให้เป็นสีส้มนะคะ ไข่ตรงกลางจะต้องแดง ไม่เอาสีเหลืองๆนะคะ ถ้าใครได้ไข่สีเหลืองมาก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ แต่ ต้องเพิ่มสีผสมอาหารนะคะ เพราะจะทำให้ตัวขนมสีสวยค่ะ ถ้าอย่างยายใช้นี่ไข่เป็ดแบบนี้จะไม่ต้องใช้สีผสมอาหารเลยนะคะ ค่อยๆดูไปนะคะ อันนี้คือตีไข่กับน้ำตาล เนี่ยปาดดูก่อนค่ะ นี่นะคะ ปาดดูเลยเห็นไหมคะ จะมีไข่อยู่ด้านล่าง เราก็จะ คนคนแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปั่นอีกรอบนึง เพื่อให้ไข่กับน้ำตาลเข้ากันดีนะคะ ตอนนี้ก็ยังตีไม่ได้นะคะ ต้องตีต่ออีกนิดนึง ขนมไข่จะขึ้นฟูหรือไม่ขึ้นฟูนี่อยู่ที่ตอนตีไข่กับน้ำตาลล้วนๆเลยนะคะ เพราะว่ายายไม่ได้ใส่ สารเสริมอะไรเพิ่ม เนี่ยค่ะ จะตีให้เนื้อเป็นครีมเลยนะคะ ยายใช้เวลาตีทั้งหมดน่าจะประมาณ สิบห้า นาทีได้ค่ะ ช่วงที่ตีไข่กับน้ำตาลแล้วนะคะ ช่วงที่ตีไข่แรกๆไม่ได้จับเวลาค่ะ เฉพาะช่วงที่ตีไข่กับน้ำตาล จะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ เพิ่มเกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็วานิลา สามฝาค่ะ ใส่เยอะก็หอมเยอะนะคะ ใส่สามฝาพอค่ะ แล้วยายก็จะตีผสมให้เข้ากัน แล้วก็จะเติมแป้งค่ะ แป้งที่ ร่อนไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เอาหัวตีหลบมาอยู่ฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยๆตักแป้งใส่ค่ะ ที่เห็นตักไว้นี่ยายเร่งความเร็วให้นะคะ เมื่อตักลงไปหนึ่งช้อนก็ให้แป้งละลายหมดก่อน เข้าไปกับเนื้อไข่ก่อนนะคะ แล้วถึงจะตักใหม่ นี่หมดแล้วค่ะ เมื่อหมดแล้วแบบนี้นะคะ ยายก็จะหมุนกะละมังค่ะ เพราะว่าเราไม่ไม่ได้มีโถตีนะคะ แล้วก็จะหมุนแบบนี้ค่ะ ทุกอย่างพลิกแพลงได้ดัดแปลงได้หมดค่ะ ไม่ใส่น้ำนะคะ ไม่ใส่น้ำเพิ่ม ไม่ใส่นม ไม่ใส่นะคะ ยายก็จะตีแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เม็ดแป้ง ละลายเข้ากับตัว ไข่กับน้ำตาลของเรานะคะ แล้วเราก็จะมาคนดูค่ะว่ามีแป้งเป็นเม็ดหรือเปล่า เช็คดูนะคะ ปาดดูหลายๆรอบ ปาดขึ้นมาดูเลยค่ะ เพราะบางทีที่เป็นเห็นเป็นเม็ดๆนี่คืออากาศนะคะ ฟองอากาศที่เราใช้เครื่องตีค่ะ เช็คดูให้ดีๆ อันนี้ยายลืมใส่เนยเค็มละลายนะคะ เนยเค็มละลายหกสิบกรัมค่ะ จริงๆใส่ไปพร้อมกับตอน เอ่อใส่กลิ่นวานิลากับ เกลือได้เลยนะคะ แต่ทีนี้ยายลืม ยายเอาไปตั้งในน้ำร้อนให้ละลายก่อนนะคะ แล้วทีนี้มันร้อนยายก็เลยเอาไปแช่ไว้ในน้ำธรรมดาแล้วยายก็ลืม เมื่อเอามาใส่ตอนนี้นะคะ เราจะไม่ใช้เครื่องปั่นแล้วนะคะ เราจะใช้มือคน แบบนี้ใครจะใช้เป็นตะกร้อมือก็ได้ หรือจะใช้ไม้พายก็ได้นะคะ นี่ คนแบบนี้ให้เข้ากันนะคะ ถ้าใส่ตอนนั้นเลยมันก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าถ้าใส่ ถ้าเอามาใส่นี้แล้วไปใช้เครื่องตีอีก ก็ต้องมาคนไล่ฟองอากาศอยู่ดีค่ะ ถ้าใช้แบบนี้ก็คนแบบนี้ไปเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เมื่อเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาเช็คแป้งกันค่ะ ว่าความเหลวของแป้งจะต้องอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ ไม่ข้นมากแล้วก็ไม่เหลวมาก เนี่ย เวลาปล่อยย้อยลงมาจะเป็นลักษณะนี้ เรามาเตรียมเตากันเลยค่ะ เตรียมพิมพ์ ที่จะใช้อบ ใช้น้ำมันทาดีกว่าใช้เนยนะคะ ตอนแรกยายใช้เนยทา มันค่อนข้างที่จะติด อันนี้เปลี่ยนมาเป็นน้ำมัน นะคะ ใช้ได้ทุกน้ำมันนะคะ ถั่วเหลือง รำข้าว ใช้ได้ค่ะ แนะนำให้เป็นถั่วเหลืองดีที่สุด เพราะว่าเราใส่เนยเข้าไปในเนื้อ ขนมแล้ว เราไม่ ไม่จำเป็นต้องใช้เนยทานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าใช้เนยทานี่ ติดพิมพ์ค่ะ ยายลองแล้วมันติดพิมพ์นิดนึง ยายก็เลยว่าโอ้ใช้น้ำมันดีกว่านะคะ ใช้น้ำมันถั่วเหลืองค่ะ หยอดแค่ พอเต็มพิมพ์เท่านั้นนะคะ ถ้าล้นออกมามันก็จะฟู ใช้ถ่านปิดข้างบน ข้างล่างเป็นเตาถ่านนะคะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันดีกว่า นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมไข่ของยาย อันนี้กรอบนอกนุ่มในนะคะ นี่เหลืองๆสวยๆเลย เป็นธรรมดาของเตาถ่านนะคะ จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวยายจะฉีกให้ดูนะคะว่าเวลาขึ้นฟูข้างในเป็นแบบไหน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ดูลักษณะการขึ้นฟูนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยายอ้อยนะคะ สวัสดีค่ะ